สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาบินเครื่องบินรุ่น mini หนึ่งแปดสอง ห้านะครับอ่ามาดูกันนะครับโยนสวนลมนะครับ ไปแล้วนะครับ
ไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับจังหวะนี้ไปแล้วครับไปแล้วไปนู่นแล้วครับไปนู่นแล้วครับ ไปแล้วครับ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 
ส่วนคลิปผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากนะครับ แต่ว่าอยากจะมาเตือนทุกคนว่าถ้าเกิดจะลงจอดนะครับ เอ่อพอเครื่องบินใกล้จะถึงพื้นนะครับ ให้เราหยุดการทำงานของมอเตอร์ทันทีนะครับ ให้เราตัดคันเร่งไปเลยนะครับ แล้วเราก็เชิดหัวขึ้นไปด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เชิดหัวขึ้นเอ่อจมูกเครื่องบินมันจะกระแทกนะครับ เดี๋ยวใบพัดมันก็จะหักเหมือนของผมนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับของผมลงจอดแรงเกินไปนะครับ จนใบพัดมันหักเลยนะครับ ต้องซื้อแกนใหม่นะครับ ก็อยากจะมาเตือนทุกคนด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ให้เล่นในที่โล่งกว้างหรือก็เป็นสนามกีฬาหรือทุ่งนาก็ได้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบเท่าไหร่นะครับ ผมก็เป็นคนรีวิวคนใหม่ครับ ก็ฝึกหัดกันไปครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขออภัยด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ